สวัสดีครับ พบกันในเคล็ดลับสุขภาพจากเวชพงศ์โอสถกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกถึงเคล็ดลับในการตรวจสอบว่าเพี่ยนจือหวังนี้เป็นของแท้หรือไม่นะครับ เนื่องจากว่าเพี่ยนจือหวังเนี่ยมีของปลอมแล้วก็ของเลียนแบบค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ เพี่ยนจือหวังมีราคาสูงทีเดียวนะครับ แล้วก็มีสรรพคุณรักษาอาการอักเสบ ปวดเนื่องจากอาการอักเสบ ปวดฟันแล้วก็ปวดเหงือก และในตอนนี้ก็มีการนำไปใช้เพื่อลดปวดแล้วก็ลดอาการอักเสบหลังการผ่าตัดครับทำให้แผลผ่าตัดหายเร็วขึ้น แล้วก็เกิดแผลเป็นน้อยลงครับ เวชพงศ์โอสถได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาลจีน แล้วก็บริษัทเพี่ยนจือหวังเมืองจางโจวให้เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวของยาเพี่ยนจือหวังในประเทศไทยนะครับ ดังนั้นเพี่ยนจือหวังแท้ๆทุกกล่องทุกเม็ดจะต้องเป็นเพี่ยนจือหวังที่เวชพงศ์เป็นคนนำเข้าครับ ถึงจะผ่านการควบคุมแล้วก็การขึ้นทะเบียนโดยอย.มั่นใจได้ว่าเป็นเพี่ยนจือหวังแท้ๆครับ เอาละครับ เรามาดูกันว่าเพี่ยนจือหวังแท้ๆเราจะดูกันยังไงครับ เริ่มจากภายนอกนะครับ ก็ดูกันที่คุณภาพการพิมพ์ของกล่องก่อนครับ ตัวหนังสือต่างๆเหล่านี้ โดยเฉพาะตราสีทองอันนี้จะต้องคมชัดครับ พอมาดูด้านหลังฉลากยาก็จะต้องเป็นภาษาไทยที่พิมพ์อยู่บนกล่องเลยครับ แล้วก็จะต้องมีเลขทะเบียนยา ซึ่งเป็นเลขที่เราได้ขึ้นทะเบียนไว้กับอย.ของประเทศไทยครับ แล้วก็มีชื่อผู้แทนจำหน่ายคือหสนเวชพงศ์โอสถครับ บนกล่องนี้ก็ยังมีสติกเกอร์อีกสามชิ้นที่เป็นจุดสังเกตสำคัญนะครับ ชิ้นแรกก็คือโฮโลแกรมชิ้นนี้ครับ ซึ่งเป็นสติกเกอร์ของผู้ส่งออกครับ ในผลิตภัณฑ์ที่ขายในประเทศจีนจะไม่มีสติกเกอร์นี้ครับ จะมีเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกนอกประเทศจีนเท่านั้นครับ สติกเกอร์ถัดไปก็คือโฮโลแกรมชิ้นนี้ซึ่งติดมาจากโรงงานผู้ผลิตที่จางโจวครับ สติกเกอร์โฮโลแกรมนี้ก็ยังมีจุดที่ให้เราสามารถตรวจสอบความแท้จริงของยานี้ได้เพิ่มเติมอีกนะครับสติกเกอร์ถัดไปก็จะเป็นสติกเกอร์ที่ติดโดยเวชพงศ์โอสถหรือผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็จะมีโลโก้แล้วก็ชื่อเวชพงศ์โอสถครับ แล้วก็จะมีจุดสังเกตสำคัญอีกจุดหนึ่งครับ คือที่แถบสีข้างล่างนี้ครับ ถ้าเรามองโดยการเอียงๆให้ได้มุมแล้ว จะเห็นคำว่า วี พี โอ ขึ้นมาครับ สติกเกอร์นี้พิมพ์ด้วยเทคนิคพิเศษ เทคนิคเดียวกับการพิมพ์ธนบัตรครับ ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างนี้นะครับ ซึ่งระบุว่าผู้นำเข้าเป็นเวชพงศ์โอสถนะครับ ในปัจจุบันยังมีการติดอยู่ครับแต่ในอนาคตเรากำลังเตรียมที่จะยกเลิกการใช้ครับ จะใช้เฉพาะสติกเกอร์นี้สติกเกอร์เดียวครับ เปิดออกมาเราก็จะเจอกับ แผ่นพับที่พูดถึงเพี่ยนจือหวังนะครับ แล้วก็กล่องยาเพี่ยนจือหวังทั้งหมด สิบ กล่องครับ ก็จะต้องเห็นว่ามีสติกเกอร์ ของหน่วยงานควบคุมการส่งออก แล้วก็เลขนี้นะครับ จะต้องไม่ตรงกับเลขข้างหน้า รวมทั้งแต่ละกล่องเลขก็จะต้องไม่ตรงกันครับ การพิมพ์ก็เช่นกันครับ ก็จะต้องมีการพิมพ์ที่ชัดเจน โดยเฉพาะตรานี้จะต้องคมชัดครับ แล้วก็จะมีฉลากภาษาไทย แล้วก็มีสติกเกอร์จากผู้ส่งออกเช่นกันครับ ชิ้นที่อยู่ใต้สติกเกอร์การควบคุมการส่งออกเนี่ยครับ แล้วก็สติกเกอร์จากผู้ผลิตอีกเช่นกันครับ สติกเกอร์ผู้ผลิตในกล่องเล็กเนี่ยจะเป็นวงรี กล่องนอกจะเป็นวงกลมนะครับ แต่ทั้งสองอย่างจะมีคุณสมบัติในการช่วยให้เราตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์นี้ยานี้เป็นของแท้หรือไม่นะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าในกล่องหนึ่งเม็ดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องเล็กก็จะเป็นยาเพี้ยนจือหวังนะครับ ซึ่งบรรจุอยู่ในซองอลูมิเนียมฟอยล์ สังเกตคุณภาพการพิมพ์บนซองอลูมิเนียมฟอยล์ด้วยนะครับว่าจะต้องพิมพ์ได้อย่างคมชัด แล้วก็ตัวซองอลูมิเนียมฟอยล์ก็มีความแข็งแรงหนาพอสมควรครับ แล้วก็มีช่องให้มองเห็นเม็ดยาอยู่ข้างในครับ ในกล่องก็จะมีเอกสารกำกับยาซึ่งพิมพ์เป็นทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยนะครับ ก็สังเกตที่ตราแล้วก็ตัวคำว่าเพี้ยนจือหวังนะครับ จะต้องคมชัด จุดสังเกตที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ กระดาษที่ใช้พิมพ์จะเป็นกระดาษที่มีลายน้ำครับ เมื่อยกส่องไฟดูแล้ว ก็จะเห็นลายน้ำเป็นรูปวงกลม แล้วก็มีตัวคล้ายๆตัว เอส อยู่ครับ ลักษณะของเม็ดยาเพี้ยนจือหวังนะครับ พอฉีกซองมาแล้ว ก็จะเห็นว่าจะมีลักษณะเป็นก้อนแบบนี้ครับ ด้านหน้าก็จะเห็นคำว่าเพี้ยนจือหวังอยู่บนเม็ดยาด้วยครับ ยานี้จะมีกลิ่นค่อนข้างจะเฉพาะตัว บางคนก็บอกว่าหอม บางคนก็บอกว่ากลิ่นฉุน บางคนก็บอกว่าถึงขั้นเหม็นทีเดียวนะครับ เพี้ยนจือหวังก็เป็นเม็ดแข็งๆอย่างนี้แหละครับ ในสมัยก่อนเวลาจะใช้ก็ต้องเอาไปบดเป็นผงบ้าง หรือเอาไปฝานเป็นแผ่นรับประทานหรือใช้ปิดบนบริเวณที่เจ็บปวดหรือว่าบริเวณที่เป็นแผลอักเสบได้ครับ ปัจจุบันก็นำมาบดโดยใช้เครื่องบดความเร็วสูงครับ แล้วก็เอามาใส่แคปซูลซึ่งก็ทำให้รับประทานได้ง่ายขึ้นมากครับ คราวนี้เรากลับมาที่สติกเกอร์ที่ผู้ผลิตเขาติดไว้บนกล่องนะครับ ก็คือสติกเกอร์อันนี้ครับ ก็จะมีจุดที่เราจะต้องสนใจอยู่ สาม จุดด้วยกันครับ จุดแรกก็คือเบอร์โทรศัพท์นี้ครับ ซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นของแท้หรือไม่ครับ จุดที่สองคือ World Wide Web ตัวนี้ครับ ก็จะเขียนว่า World Wide Web ที สาม สาม หนึ่ง ห้า ดอท คอม ครับ ซึ่งก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้ตรวจสอบความถูกต้องของผลิตภัณฑ์นี้ครับ แต่ว่าไอ้เจ้าเว็บนี้เนี่ยเป็นภาษาจีนครับ ถ้าเผื่อเราอยากจะใช้ภาษาอังกฤษ เราก็ต้องเข้าไปเป็น World Wide Web English ที สาม สาม หนึ่ง ห้า ดอท คอม ครับ แต่ว่าจุดสำคัญที่สุดของสติกเกอร์นี้นะครับ ไม่ได้อยู่บนสติกเกอร์ครับ อยู่ใต้สติกเกอร์นี้ครับ เรามาดูกันครับว่ามันคืออะไรครับ ข้างใต้จะมีการพิมพ์ด้วยเทคนิคพิเศษ เพื่อพิมพ์ตัวเลขอีก สี่ ชุด ชุดละ สี่ ตัว รวมเป็น สิบหก ตัวครับ ตัวเลข สี่ ชุดนี้นะครับ ในแต่ละกล่องจะไม่เหมือนกันเลยครับ ในกล่องเล็กก็เช่นกันครับ จะมีสติกเกอร์อันเล็กอันนี้ ข้างใต้ ก็จะมีตัวเลข สี่ ชุดแบบนี้เหมือนกันครับ เราสามารถจะนำตัวเลขเหล่านี้นะครับ ไปตรวจสอบในเว็บไซต์ได้ว่าเป็นของแท้หรือของไม่แท้นะครับ โดยการเข้าไปในเว็บไซต์ครับ ตอนนี้ผมก็จะตรวจสอบเลข สิบหก หลักชุดนี้นะครับ โดยเข้าไปในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท english t สามสามหนึ่งห้า ดอท คอม นะครับ พอเข้าไปก็จะมีหน้าจอให้เราพิมพ์ตัวเลข สิบหก หลักลงไปในช่อง ก็พิมพ์เข้าไปโดยไม่เว้นวรรคครับ แล้วก็กดปุ่มเช็คครับ ถ้าเปิดตัวเลขถูกต้องก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ครับ ซึ่งเจ้าเพี่ยนจือหวังที่ตัวเลขที่คุณตรวจสอบเนี้ย เป็นสินค้าที่มาจากบริษัท จางโจวเพี่ยนจือหวัง อย่างถูกต้องครับ หน้าจอแบบนี้จะขึ้นตอนตรวจสอบเลขชุดนี้ครั้งเดียวครับ ถ้าเผื่อเราใช้เลขชุดนี้ไปตรวจซ้ำ มันก็จะขึ้นหน้าจออีกแบบหนึ่งครับ ก็จะขึ้นว่าเลขชุดนี้ถูกตรวจสอบมาแล้วกี่ครั้ง ตรวจสอบเมื่อวันเวลาใด ถ้าคุณเอาตัวเลขชุดนี้เข้าไปตรวจสอบเป็นครั้งแรกแล้วขึ้นหน้าจอแบบนี้ แสดงว่ามีคนนำตัวเลขชุดนี้ไปใช้แล้วครับ อาจจะตั้งข้อสังเกตได้ว่าเพี่ยนจือหวังกล่องนี้อาจจะไม่ใช่ของแท้ได้ครับ คราวนี้ผมจะลองถอยกลับมาที่หน้าจอแรกนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ตัวเลขที่ไม่ใช่ตัวเลขที่อยู่บนกล่องครับ มันก็จะขึ้นว่าไม่พบรหัสนี้ครับ แล้วก็เตือนด้วยครับว่าสินค้าชิ้นนี้อาจจะเป็นสินค้าปลอมครับ แล้วก็มีเบอร์โทรที่เมืองจีนให้ว่าให้โทรไปตรวจสอบได้ว่าเป็นยังไงครับ ถ้าเกิดเราเข้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที สามสามหนึ่งห้า หน้าจอก็จะเป็นภาษาจีนครับ ท่านใดที่รู้จักภาษาจีนก็อาจจะใช้เว็บไซต์อันนี้แทนได้ครับ ส่วนกล่องเล็กนะครับ ก็ตรวจสอบโดยการดูใต้สติกเกอร์ตัวนี้แหละครับ ก็สามารถจะนำไปตรวจสอบได้เหมือนกับบนกล่องใหญ่ทุกประการครับ การหาซื้อเพี่ยนจือหวังนะครับ ก็ควรจะหาซื้อจากร้านขายยาที่น่าเชื่อถือครับ รวมทั้งดูที่กล่องฉลากว่ามีภาษาไทยเรียบร้อยไหม มีเลขทะเบียนอออยถูกต้องไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสติกเกอร์ต่างๆที่ติดเอาไว้เป็นจุดสังเกตครับ ทั้งสติกเกอร์จากผู้ผลิต ผู้ส่งออก ผู้ควบคุมการส่งออก แล้วก็สติกเกอร์ของเวชพงศ์โอสถครับ เพื่อให้ได้เพี่ยนจือหวังที่เป็นของแท้แน่นอน เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกท่านครับ